ชาวราศีตุลฮะ โฟกัสดวงเด่นรายสัปดาห์นะครับ และตอนท้ายก็จะมี เลขสีนะครับ แล้วก็วันมงคลนะครับแล้วก็ฮวงจุ้ยที่ถูกโฉลกประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ เริ่มเลยนะฮะ เรื่องแรกครับ เรื่องที่ต้องโฟกัสนะฮะ คือมันจะมีปัญหาจุกจิกนะครับเรื่องงานนะฮะ มันจะมีงานขลุกขลักงาน ที่ต้องแก้ปัญหางานที่ไม่ราบรื่นนะครับแต่ว่ามันแก้และเคลียร์ได้ตอนจบสำเร็จทุกเรื่องนะครับแสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าอ่ะดวงสัปดาห์นี้นะ งานการหรือภารกิจต่างๆนะครับมันอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนัก อาจจะมีอะไรที่ต้องแก้ต้องเคลียร์ต้องจัดการโดยไว อาจจะมีเหตุปัจจัยต้องรีบเร่งรีบจัดการ มีอะไรที่ต้องแก้ไขโดยเรียกว่าปัจจุบันทันด่วนนะครับเป็นพิเศษนะฮะแปลว่าช่วงสัปดาห์นี้อย่าประมาทเรื่องงานนะครับ งานหรือภารกิจอื่นๆถ้าอะไรที่มีปัญหาเล็กน้อย รีบเคลียร์ให้จบโดยไวนะครับอย่าปล่อยปัญหาคาราคาซังนะฮะ แล้วก็จะมีงานด่วนไปเพื่อแบบแข่งกับเวลา เพื่อนๆจะเจอเขาว่า ทำให้เสร็จก่อนวันที่1 2 3 4นะครับอะไรเงี้ยนะคือจะเจออารมณ์แบบนี้นะครับ ฉะนั้นเรื่องแรกคือโฟกัสเรื่องงานเป็นพิเศษนะครับอย่าปล่อยนะบางที ปัญหาบานปลายก็มีนะฮะหรือจบให้ไวนะครับอะไรจบได้ให้จบ ลดจำนวนปัญหาให้น้อยที่สุดนะฮะ โอเคนะครับ เรื่องที่2นะครับ คือ เรื่องของคำพูดคำจาช่วงนี้นะฮะการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองซื้อมาขายไปซื้อขายได้เป็นต่างๆนานา มีเกณฑ์สำเร็จนะครับแต่ว่ามันจะมีการหลุดหลงลืม ในเรื่องต่างๆก่อนนะครับอะไรที่คิดที่ทำมันจะหลุดหลงลืม หรือมีคนหลอกลวงนะครับฉะนั้น ทำได้แต่อย่าเชื่อใจใครมากนะครับฟังหูไว้หูนะครับ ช่วงนี้ข่าวสารลวงข่าวสารเท็จเยอะมากนะครับคนโกหกเยอะมากนะครับ มิจฉาชีพเยอะมากนะฮะ แปลว่างานเราจริงๆสปีกงานได้การพูดคุยของเราสำเร็จ แต่ว่าเราจะเจออีกฝั่งหนึ่ง หรือข่าวต่างๆเข้ามาให้เราไขว้เขว ทำให้เราสับสนทำให้เราไม่สบายใจ หรือทำให้เราทุกข์ใจบางทีมีการลืมของนะฮะของหาย ไม่ว่าจะเป็น สิ่งของนะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรต้องระวังนิดนึงนะครับฉะนั้นต้องดูแลข้าวของหรือสมบัติของเราเป็นพิเศษนะฮะ โอเคนะครับอย่าประมาทนะ เป็นในทั้งคนหรือสิ่งมีชีวิตที่เรามีอยู่ หรือสิ่งของนะฮะที่พังหายนะครับโอเคฮะถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้ป้องกันเป็นพิเศษนะครับ โฟกัสเรื่องต่อมาครับเรื่องที่3นะฮะ มันมีสัญญาณบวก เรื่องเงินนะครับมันมีโอกาสได้เงินพิเศษ หรือถ้ามีปัญหาเรื่องเงินทองก็จะหมุนแล้วก็แก้ปัญหาได้ ให้สบายใจตรงที่มันจะหมุนแล้วแก้ปัญหาได้นะครับเรื่องเงินทองนะให้สบายใจตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมา เรื่องเงินนะครับมันมีเกณฑ์ได้ซื้อของ จำเป็นและไม่จำเป็นนะครับจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันเราก็ต้องคิดว่ามันจำเป็นแหละไม่งั้นเราคงไม่จ่ายนะ แต่อย่างน้อยให้รู้ว่าอะไรที่ยังไม่รีบใช้แล้วกันนะฮะ ก็เอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบ ซื้ออย่าเพิ่งรีบช็อปนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ประการต่อมานะครับ เรื่องที่4นะฮะ คือสุขภาพร่างกายครับโฟกัสเรื่องร่างกายดีๆเพราะว่า มีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะสัปดาห์นี้ครับ หรือบางทีคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะฮะมันก็ติดเราได้นะครับ ฉะนั้นถ้าช่วงนี้เรื่องอะไรที่ต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะ ตัวเราหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวเรานะครับป่วยไข้ไม่สบายได้นะฮะ ข้อ5นะครับ ดวง ถ้าเรียกถ้าว่าไปนะฮะ ช่วงสัปดาห์นี้ มันมีดาวที่เกี่ยวกับบริวารสร้างปัญหานะครับ ถ้าเรามีลูกน้องหรือมีเพื่อนร่วมงาน คุยงานดีลงานกันนะครับอยู่ๆเขาเข้าใจผิดนะฮะแสดงว่าเราก็ต้องระวังเรื่องความชัดเจนในการคุยนะครับ เอาเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่คืออะไรก็ตามต้องแบบมี เป็นลายลักษณ์อักษรหรือคุยให้ชัดเจนนะครับผมเรียกว่าคุยให้ชัดเจนดีกว่านะครับ มันเป็นตัวที่ ช่วยหลายเรื่องนะฮะทำอะไรให้ชัดเจนให้เคลียร์ อย่าคาราคาซังอย่าลังเลนะครับมันจะช่วยให้ปัญหามันหมดไป ข้อต่อมานะครับ อันนี้ดวงเด่น คือเรื่องของความรักนะฮะ สัปดาห์นี้นะครับมันมีเขาเรียกว่า พ่อแง่แม่งอนนะฮะช่วงสัปดาห์นี้แฟนจะงอนแฟนอาจจะ ทำอารมณ์เสียใส่นะหรือว่าแฟนอาจจะอารมณ์หงุดหงิดอะไรก็ตามครับช่วงนี้ก็จะมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องของอารมณ์นะครับในช่วงนี้เป็นพิเศษนะฮะ ว่าไปนะฮะในระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังคือ มันมี การทะเลาะเล็กๆนะฮะแล้วก็กลับมาดีกัน หรือว่าดีๆอยู่ก็มีเหตุให้ทะเลาะ มันจะหักมุมพลิกไปพลิกมานะฮะสัปดาห์นี้นะ ฉะนั้นช่วงนี้ระวังนะฮะคำพูดคำจาเลี่ยงการทะเลาะนะ จริงๆแฟนนะดีแฟนเราดีมากๆนะฮะเพียงแต่ว่าพออารมณ์เสียหรือพอจะกวนประสาทหรือพอจะ มีเหตุให้จะทำท่าจะทะเลาะเนี่ย เขาจะอารมณ์เขาจะทำให้เราปั่นป่วนอารมณ์มากนะครับฉะนั้นช่วงนี้เลี่ยงการทะเลาะนะ นี่คือเรื่องเด่นๆของสัปดาห์นี้นะ แล้วก็ ผลงานต่างๆหรือผู้ใหญ่เมตตามีอะไรก็ ลุยในเรื่องของงานแล้วก็หมุนเงินทันเวลานะครับให้สบายใจเรื่องเงินได้ว่าถึงไม่ได้จ่ายเยอะแต่รายรับมันยังพอมีเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยได้ทันเวลานะครับให้สบายใจจุดนี้ได้นะครับ โอเคครับ สุดท้ายครับ เลขมงคลครับมีดังนี้ครับ 1549 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข8สีที่ถูกโฉลกครับมีสีฟ้า เขียวขาวเหลือง สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสี แดงแล้วก็เรื่องของวันดีๆนะครับวันมงคลนะฮะ จันทร์อังคารเสาร์วันที่ติดกันคือวันพฤหัส แล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีน คือทำให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตา ห้องครัวครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตากระตุ้นโชคลาภสัปดาห์นี้ได้นะครับ โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวต่างๆ ที่รวมทั้งเรื่องที่ควรโฟกัสแล้วก็เรื่องเลขสีวัน และฮวงจุ้ยมงคลประจำสัปดาห์ ในคลิปเดียวกันนะครับต่อไปเราจะ มาใช้รูปแบบของพยากรณ์แบบนี้นะครับยาวๆแล้วนะฮะ โอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ